ช่อง Warunee Channel ค่ะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆสร้างแพทเทิร์นกระโปรงทรงสอบเป็นกระโปรงแฟชั่นนะคะ ชายโค้งด้านหน้า ผ่าเกย อ่าผ่าเกยเป็นชายโค้งด้านหน้าแล้วมีจีบเดฟด้านหน้าด้วยนะคะ ลักษณะนี้นะ จีบหกจีบนะคะ จีบเดฟมาดูวิธีแยกจีบเดฟนะคะ เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆทำเขาจะตัดต่อ ตรงหน้าขานะคะ ตรงหน้าขา ชายด้านหน้าจะโค้งนิดๆนะคะ แล้วก็จะมีผ่าเกยตรงนี้ก็จะมีเส้นด้านใน ตรงตัวในจะมีตรงที่ป้ายด้านในจะเกยลงมาประมาณนี้ ถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะผ่าตรงนี้ ขอบในตัวนะจะทำขอบในตัวหรือจะทำมีขอบแล้วแต่เพื่อนๆนะทำได้หลายแบบแล้วแต่เรานะคะแล้วแต่เรา จีบเดฟลักษณะนี้นะคะมาดูวิธีแยกจีบเดฟนะอันนี้ก็จะทำให้เพื่อนๆดูเฉพาะการแยกจีบเดฟนะคะ สร้างกระโปรงพื้นฐานขึ้นมาเลยนะคะกระโปรงสะโพกอย่าบวกเยอะนะคะให้บวกอยู่ที่สอง สองเซนครึ่งก็พอนะถ้าบวกเยอะสะโพกเป็นปีกทรงนี้จะไม่สวยนะคะทรงนี้จะไม่สวยสร้างพื้นฐานกระโปรงทรงสอบมาเลยนะคะตีปลายสอบเข้าไปสองเซนครึ่งถึงสามเซนนะคะ สร้างแผ่นหน้าแผ่นหลังไม่ไม่ไม่เกี่ยวแผ่นหลังนะแผ่นหลังก็สร้างปกติใส่ซิปหลังแต่ไม่ต้องผ่านะคะ ไม่ต้องผ่าทำเกล็ดเดียวนะคะวิธีสร้างสร้างเกล็ดเดียวนะแล้วก็สร้างชิ้นหน้าเสร็จก๊อปออกไปเลยค่ะกดลอกออกไปให้เป็น เส้นลักษณะนี้ให้เป็นแผ่นเดียวของชิ้นหน้านะคะแล้วก็แต่งเลย แต่งเส้นเลยนะคะแต่งเส้นเลย เส้นเอวที่เรา ทำเอาไว้นะคะ เส้นกลางเราก็ขีดเอาไว้อันนี้เส้นกลางหน้า อันนี้จะเป็นเกล็ด นะคะ เส้นหน้าขาที่เราจะตัดต่อนะคะ จะผ่าตรงหน้าขา ชายเขาจะโค้ง ขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะอันนี้ก็ปี้ออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็จะไม่ได้สร้างพื้นฐานให้เพื่อนๆมือใหม่ดูนะให้ไปย้อนดูนะคะคลิปที่ก้อยเคยทำก่อนหน้านี้การสร้างกระโปรงนะอันนี้ก็จะทำแบบ ขั้นตอนการแยกเดฟเลยนะจะพาทำขั้นตอนการแยกเดฟเลย พอเราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บขีดเส้นเลยค่ะขีดเส้นยาวลงมาเลย นะคะตรงนี้เป็นเส้นเกล็ดนะคะ เรากิ้งออกมาลักษณะนี้อันนี้เป็นชิ้นหน้านะเราจะวาดชายโค้ง ชายโค้งเราจะวาดตามที่เราต้องการเลยนะคะตามที่เราต้องการเลย โค้งแล้วแต่ชอบนะ แล้วแต่เรา โค้งมากโค้งน้อยแล้วแต่เรานะคะ เราจะมาผ่าสูงหน่อยประมาณนี้ ผ่ากะให้เราเดินได้นะผ่าสูงหน่อยก็ไม่โป๊ะเพราะเราจะมีชิ้นที่เราป้ายนะคะเพราะเราจะมีชิ้นที่เราป้าย ทีนี้จะเป็นด้านล่างอันนี้เป็นชิ้นด้านบนนะทีนี้ก็จะวาดชิ้นด้าน ล่างขึ้นมาลอกขึ้นมา คร่าวๆก่อน ขีดเส้นตรงมาก่อนนะคะ ขีดมาก่อนเลยให้ถึงจุด ประมาณนี้นะคะเส้นนี้ ตีมาอย่างนี้เลยค่ะ จะแต่งชาย อันนี้ขีดเบาๆไว้ก่อนนะคะเราจะไม่เราแค่จะใช้เป็นเส้นแนวที่จะกลิ้ง ตัวแผ่นด้านล่างเขาออกไปแค่นั้นเองนะคะ แค่นั้นเอง พอเราขีดลักษณะนี้ได้แล้วนะคะเราจะตัดชิ้นนี้ออกไปนะเราจะตัดชิ้นนี้ออกไป เราจะตัดชิ้นนี้ออกไปแผ่นที่ป้าย แผ่นที่ป้ายจะมีเฉพาะชิ้นตรงด้านล่างตรงนี้เดี๋ยวก็ตัดออกไปก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะคะ เพื่อนๆจะงง เดี๋ยวกลิ้งออกไปเลย นะคะเดี๋ยวก็จะจะลอกเส้นนี้ออกไป จะลอกชิ้นที่ป้ายอยู่ด้านล่างเนี่ย ตรงนี้เส้นป้ายจะลอกชิ้นนี้ออกไปที่เราวาดโค้งชายโค้งอย่างนี้นะคะเห็นไหมเห็นชายโค้งนี้ไหมอ่าเราวาดแต่งโค้งตามเราตามชอบเราเลยนะคะอันนี้โค้งจะอยู่ด้านในจะไม่ได้โชว์ไอ้ส่วนที่โชว์คือชิ้นนี้นะคะส่วนที่โชว์คือชิ้นนี้เราจะเปิดถึงตรงนี้ เดี๋ยวก็จะลอกชิ้นนี้ออกไป ชิ้นนี้จากจุดนี้มาจุดนี้จะลอกเขาออกไปแผ่นป้ายนะคะ อ่าลอกออกไปเลย อันนี้ตัดไปเลยนะคะอันนี้จะตัดออกไปเลย ชิ้นนี้เดี๋ยวเก็บไปก่อนนะ นี่ค่ะเราจะลอกชิ้นนี้ จุดนี้เลย กดรอยเขาออกไป นะคะ กลิ้งเกล็ดออกไปด้วยนะคะเกล็ดเข้าเรากลิ้งออกไปด้วยนะนี่ค่ะ กดออกไปเลยอันนี้คือชิ้นที่ป้ายนะคะ ชิ้นป้ายเส้นนี้ด้วยนะคะนี่ตรงนี้เลย อ่าเราได้เส้นนี้แล้วนะอันนี้พอดี กดแล้วเรียบร้อยเรามาแต่งเส้นเลย ชิ้นเดฟค่อยว่ากันนะคะ เส้นกลาง ชายโค้ง ชิ้นนี้จะเป็นส่วนด้านที่ป้ายอยู่ด้านในนะคะจะไม่ได้โชว์ กันโป๊แค่นั้นเองนะคะ อันนี้เราจะตัดออกไปนะคะ เกล็ดก็ต้องกลิ้งออกมานะคะเกล็ดเราก็ต้องใช้นะคะเราจะไป กลิ้งใส่ผ้าเย็บ เลยนะคะในเกล็ดของส่วนของชิ้นนี้นะ เดี๋ยวจะวางให้เพื่อนๆดู อันนี้เกล็ดของชิ้นนี้ ชิ้นกลางหน้า อันนี้เส้นกลาง นี่ค่ะเขาจะอยู่ตรงนี้แต่เขาจะอยู่ด้านล่างแต่ก็จะวางด้านบนให้เพื่อนๆดูนะคะอันนี้เขาจะดูด้านล่างนะแต่จะวางให้ดูด้านบนจะได้มองเห็นชัดๆคือเส้นนี้ อันนี้เราก็จะตัดออกไปนะคะอันนี้คือเส้นเกล็ดเวลาเราตัดเราจะไม่ไม่เอาตรงนี้นะเราจะกลิ้งเข้าไปอย่างนี้นะคะ อ่าคือเส้นนี้ นี่ค่ะเพราะว่าเราจะตัดต่อ ตรงนี้ค่ะ แต่อันนี้จะอยู่ด้านล่างเวลาเราจะต่อเราจะวางไว้อย่างนี้นะคะวางไว้แบบนี้นะ เดี๋ยวอธิบายก่อนเดี๋ยวค่อย ทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวค่อยแยกให้ดู เวลาเราไปตัดเราจะเย็บอย่างนี้ อันนี้เราจะ เนาติดเลยนะเราจะเนาติดแล้วจะเอาชิ้นที่เราจะแยกเย็บนะมาเย็บติดตรงนี้ เราจะผ่า จะเปิด เวลาเปิดก็จะเห็นด้านล่าง ชายโค้งตรงนี้ เราก็จะตัดออกไปเพื่อที่จะแต่งเดฟแล้วนะคะนี่ค่ะ อันนี้ตัดออกไปแล้วนะทีนี้จะพาทำแยกเดฟแล้วนะคะจะพาแยกเดฟแล้วนะอ่า สมมติว่าเวลาเราเย็บเสร็จนะ ตรงโค้งตรงป้ายตรงโค้งตรงนี้เขาจะนิดนิดหน่อยหน่อยไม่ได้เยอะนะคะโค้งไม่เยอะนะเนี่ยจะเกยกันนิดเดียวแต่เส้นที่ด้านบน จะล็อกเอาไว้อย่างนี้เขาจะเปิดแต่ด้านบนนะคะ ด้านล่างจะไม่เปิดด้านล่างจะไม่ผ่านะคะจะผ่าเฉพาะชิ้นด้านบน เดินได้ไหมเดินได้เพราะว่าด้านในเขาเปิดตลอดนะคะด้านในเขาเปิดตลอดอันนี้ไม่งงนะอันนี้เดี๋ยวก็จะเก็บชิ้นนี้ไว้ก่อนอันนี้เราต้องไปเย็บไปกลิ้งเกล็ดใส่ผ้าเย็บนะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะอันนี้จะเก็บเดี๋ยวจะแยกเดฟนะคะเดี๋ยวจะแยกเดฟแล้ว อันนี้เก็บไปก่อนนะ เราจะมาทำการแยกเดฟอันนี้เส้นกลาง เราขีดให้เป็นเส้นเลยนะคะขีดเส้นไว้เลยนะว่าคือนี่คือเส้นกลางหน้าปิดเกล็ดเลยค่ะ เราจะแยกเดฟแล้วปิดเกล็ดเลยนะคะ ปิดเกล็ดตายไปเลย เดฟทั้งหมดจะมีอยู่ทั้งหมดหกจีบนะคะมีทั้งหมดอยู่หกจีบ จีบเดฟจะห่างอยู่ที่หนึ่งเซนครึ่งนะคะก็จะใช้อยู่ที่หนึ่งเซนครึ่ง จีบแรกนะคะ ใต้ขอบประมาณหนึ่งเซนครึ่ง ก็จะให้อยู่ที่ประมาณนี้ นะคะ ค่อยๆไล่มา จีบที่สอง ให้เราดูความเหมาะสมนะคะ ดูความเหมาะสมนะ ดูความเหมาะสมของจีบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็ดูเวลาเราขีดเส้นเสร็จเราก็ดูว่ามัน เราโอเคหรือยัง อันนี้ก็ปรับเส้นใหม่นะ ก็ไม่ชอบ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเป็นเส้นใหม่ อ่า จากจุดนี้ เปลี่ยนเส้นใหม่หน่อยนึงนะคะ เราวาดไปเราก็ดูเพราะว่ามันจะไม่มีตัวเลขบอกค่ะ ในในสัดส่วนของแต่ละของแต่ละคนนะคะ มันจะไม่เหมือนกัน แล้วทีนี้ช่องไฟเราก็พยายามให้เขาเสมอกันนะคะ ช่วงนี้ค่อยๆห่างออกไปนะคะ จังหวะให้ได้ นะคะ นี่ค่ะ ช่องไฟอย่างนี้เราขีดไปเลย นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก จีบนะคะ ทีนี้เราก็จะมาแยก ส่วนที่เราตัด ส่วนที่เราขีดเราจะแยกเลยนะคะ เส้นกลางนี้เรา อันนี้เราทำสัญลักษณ์ก็เลยนะคะ คือเส้นกลาง เวลาเราไปวางอ่ะจะได้วางให้ตรงเส้น แล้วก็ตรงที่เราแยกเฉลียงแยกตรงนี้จะได้ตกผ้าเกรนเฉลียง เฉลียง สี่สิบห้า องศานะคะ ตัดแยกเลย ให้จีบห่างกันอยู่ที่หนึ่งเซนครึ่งถึงสองเซนนะคะ ในส่วนของข้างเขาตรงนี้นะ ในส่วนของข้างเขาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะวางผ้าให้ดูด้วยนะ แต่ก็จะไม่ได้ตัดให้ดูนะคะ ก็จะบอกวิธีวางผ้าให้เพื่อนๆดู ระวางยังไงตรงตรงเดฟของเราตรงจีบจะได้ตกรอนสวยนะคะ จะได้ตกรอนสวย อ่า อันนี้ได้แล้วนะ ทีนี้ก็จะใช้กระดาษรอง ปล่อยเข้าไปนะคะ เดี๋ยวก็จะใช้หนังสือพิมพ์รองด้านล่างนะคะ จะได้มองเห็นเป็นเส้นต่างนะ จะได้เห็นเป็นส่วนต่างว่าเขาออกไป กี่มากน้อยนะคะ ทีนี้เราจะมา แซมกระดาษด้านล่างนะคะ มันขึ้นอยู่กับเรานะคะขึ้นอยู่กับเราแยกนะคะกระโปรงตรงต่างๆอ่าขออนุญาตนะคะ อ่ามองเห็นอยู่เนาะ อ่านี่นะคะ เดี๋ยวก็จะบอกวางไว้ก่อน อันนี้อาจจะสิ้นเปลืองสกอตเทปนิดหน่อยไม่เป็นไรนะ เราจะได้กระโปรงสวยๆกัน นี่ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะเราติด เราเผื่อกระดาษไว้ด้านบนเยอะๆเพราะว่าเขาไอ้ส่วนที่เหลือเราจะแยกขึ้นไปถูกต้องไหมคะ จะติดด้านล่างก่อนนะคะ เส้นนี้ก่อน ติดด้านล่างก่อน คร่าวๆ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ในส่วนของจีบนะคะเดี๋ยวก็จะทำจีบใหญ่ อันนี้จะไม่ทำจีบใหญ่มากถ้าจีบใหญ่มากตรงหน้าท้องเขาจะกองอย่างที่ในแบบก็จะจีบไม่ใหญ่นะคะก็จะแยกอยู่ที่สามเซนนะ แยกจีบอยู่ที่สามเซนครึ่งแล้วกันนะ แล้วเราก็วัดขึ้นมาสามเซนครึ่ง นี่ค่ะ จะไม่ต้องการจีบเยอะ น้อยๆค่ะน้อยๆแต่เราจะวางให้เขาตกเป็นเฉลียง สามเซนครึ่งถึงสี่เซนนะคะก็จะเอาประมาณนี้นะ สามเซนครึ่งนะคะช่องนี้สามเซนครึ่งถึงสี่เซนนะคะจะไม่แยกเยอะนะ อ่าอันนี้เสร็จปุ๊บเราก็มาต่อจีบที่สองเลยค่ะ อ่าวัดขึ้นมาสี่เซน นี่ค่ะอย่าดึงเข้าหากันให้ย่นอย่างนี้นะไม่เอานะคะวางกระดาษให้ให้เขาเรียบนะอย่าลืมนะอย่าดึงแบบเนื่องอยากจะดึงวางตรงไหนก็ได้ไม่ได้นะคะเราจุดจากจุดนี้มาสี่เซนเราก็ mark ไว้เลยนะคะเรา mark ไว้เลย สี่เซนถึงตรงนี้อ่าจุดไว้ก่อนนะคะ เราก็วางก่อนให้เรียบ นะ เนี่ย เราค่อยติดด้านล่าง นะคะเนี่ย เห็นไหมคะ เราต้องให้เขาเรียบนะ โอเค ตอนนี้เสร็จเราก็วัดขึ้นมาสี่เซน เหมือนกันนะคะ ได้เลย เราก็ค่อยจับเขานะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้จำไว้ว่าตรงนี้เราจะต้องให้เรียบนะคะ โอเค ทำใจเย็นๆนะคะแยกเดฟเดี๋ยวแยกบ่อยๆเดี๋ยวเพื่อนๆก็เก่งนะอ่าสี่เซนเช่นกัน ตามทรงที่ที่ตามหน้าปกอ่ะก็ว่าถ้าแยกเยอะ มันไม่สวยมันจะกองนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราสร้างสะโพกอย่าบวกเยอะนะคะเต็มที่อยู่ที่สองเซนครึ่งนะบวกหลวมสะโพกอย่าบวกเยอะนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เรียบร้อย สี่เซนสี่เซน วางเขาก่อน วางเขาให้เรียบนะคะอย่าดึงให้เขาย่นหรืออะไรแล้วแต่นะ วางกระดาษให้เรียบนะคะ แยกเดฟ วัดขึ้นมาสี่เซนเช่นกัน จีบที่หนึ่งนะคะ ทีนี้พอเราแยกเสร็จเราจะเน้นเส้นให้ชัดๆนะคะ ตรงนี้นะ นี่ค่ะ นี่ถูกต้องไหมนี่ค่ะ หนึ่งและสอง หาไว้ก่อนขีดเลย ขีดตามเส้นที่เราแยกเลยนะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะอันนี้คือเส้น ตามกระดาษที่เราแยกออกไปนะคะนี่ค่ะ ตามนี้เลย เดี๋ยวก็จะตัดชิ้นนี้ออกไปก่อนนะเดี๋ยวจะพับจีบแล้วค่อยว่ากันนะคะ กระดาษในส่วนที่เราแยกออกไป เลขาอย่าออกไปนะฝนตกลูก ฝนวันนี้ฝนตกด้วยค่ะวันนี้ฝนตกนะ อันนี้เดี๋ยวเวลาเรา ขีดแล้วเรียบร้อยนะคะก็ขออนุญาต หมุนนะคะขออนุญาตหมุนจะพับจีบ เราจะดู จีบว่าสวยหรือยังนะคะ พับเข้ามา จีบแรกนะคะ พับขึ้นแบบนี้นะคะ ก่อนนะ การแยกจีบแยกเดฟแยกเดฟอะไรประมาณพวกนี้จะเปลืองสกอตเทปนะคะ แต่งานเราจะออกมาสวยนะ สามเซนครึ่งถึงสี่เซนสามเซนก็ได้นะคะอย่าแยกเยอะนะอย่าแยกเยอะเดี๋ยวไม่สวยเขาจะเป็นเขาจะกอง นี่ค่ะ เราพับแล้วก็ตัดออกไป ก็จะเป็นแนวของแพทเทิร์นเขาอยู่แล้วนะคะอันนี้ที่เรา อันนี้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวก็จะวางคร่าวๆนะคะ วางคร่าวๆ นี่ค่ะ เขาก็จะเป็น เราเย็บตรงนี้ อันนี้การแยกเดฟอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะมาประกอบกันอย่างนี้ ตรงชิ้นหน้าด้านบนเราก็จะเปิดด้านในเนี่ยเราก็จะเย็บติดกัน นะคะ เรามาร์กไว้เลยด้านล่าง เราเนาชิ้นนี้ก่อน ติดกันก่อนเดฟนี่เราก็เย็บติดแล้วเรียบร้อยแล้วก็ค่อยมาเนา ติดเย็บผ่านลงไปคือตรงนี้เราจะไม่ผ่าด้านในเราไม่ผ่าเราจะผ่าเฉพาะด้านบนนะคะแล้วก็เปิดตลอด อันนี้การแยกเดฟมาเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะวางผ้าให้เพื่อนๆดูเราจะวางผ้าวิธีไหนที่จะให้ตรงรอนเดฟเขาหน่อยสวยๆนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเวลาแยกเดฟเสร็จให้จับอย่างนี้เลยนะใช้สกอตเทปแปะวางไว้อย่างนี้แล้วก็มาตัดทาบกับชิ้นส่วนที่เราตัดออกไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะตั้งแต่ตอนแรก แล้วก็แกะออกไปเราจะไปวางผ้าแล้วก็วางให้เขาด้วยอันนี้เวลาเรากระดาษเขาย่นอย่างเงี้ยอย่าไปใช้เตารีดทับนะคะอย่าใช้เตารีดทับนะเพราะว่าเขาเป็นสกอตเทปตรงนี้เดี๋ยวก็จะหดย่นแล้วเราจะได้ pattern ที่ไม่สวยปล่อยคลายๆเข้าไปไว้อย่างนี้เอากระดาษอะไรก็ได้มาทับที่หนาๆมาทับหน่อยเดี๋ยวเขาก็จะคลายตัวออกไปเองนะคะอันนี้เส้นกลางที่ก็บอกว่าให้ขีดเส้นเอาไว้นะคะเส้นกลางเส้นตรงนะคะเดี๋ยวก็จะสาธิตการวางผ้าให้เพื่อนๆดูนะคะแต่ก็จะไม่ได้ตัดให้ดูนะจะได้ตัดกระโปรงจับเดฟมาทรงสวยนะคะเดฟเราจะได้ออกมาทรงสวยนะ เราจะวางผ้ายังไง วางผ้าไม่ต้องทบนะคะเพราะว่าเราก็เปี้ยออกไปแล้วนะคะเราก็เปี้ยออกไปแล้ว กางผ้าออกไปเลย ริมผ้าอยู่ไหนเอ่ย ชิ้นหลังเราก็ตัดทั่วไปอะนะ ติดชิปหลังไม่ต้องผ่านะคะ อันนี้เป็นผ้า อันนี้ตามยาวอันนี้เกณฑ์ของตามยาวผ้านะคะเกณฑ์ของตามยาวของผ้า เราก็วาง วางชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่เราตัดแบ่งเอาไว้ตรงนี้เป็นเส้นกลางนะคะ อ่าอันนี้เส้นด้านในที่ก็บอกว่าก็ผ่าเกยด้านล่างนะคะเส้นนี้ อ่าเส้นนี้ถูกต้องไหม เราก็วางเลยนะคะอันนี้เราก็วางเป็นเส้นตระให้เขาตรงมาจากเส้นตรงจากริมผ้าเนี่ยมาถึงจุดนี้กี่เซนกี่นิ้ว วัดจากริมผ้ามาถึงเส้นกลางกี่นิ้ว อันนี้เก้านิ้ว วัดมาดูซิว่ากี่นิ้วแล้วก็วัดเข้าไป ตรงนี้เก้านิ้วด้านล่างก็เก้านิ้วเช่นกันเราจะได้เกณฑ์ผ้าที่ตรงตลอดแนวนะคะได้เส้นเกณฑ์ผ้าที่ตรงตลอดแนวในส่วนของป้ายด้านล่างไอ้ทีนี้ในส่วนของชิ้นเล็กๆก็วางผ้าตามเช่นกันอันนี้ก็เป็นเส้นตรงอยู่แล้วเราก็วางปกตินะคะเราก็วางปกติของเราตัดแผ่นเดียวนะคะตัดแผ่นเดียว ทีนี้จะมาวางผ้าในส่วนของผ้าเดฟ เราวางผ้าตามยาวไว้แล้วนี่คือเกรนผ้าตามยาว ริมผ้าตามยาว ฝั่งนู้นก็จะเป็นผ้าขวางนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นผ้าขวาง ทีนี้คือเส้นกลางที่ก้อยบอกว่าให้ขีดเส้นเอาไว้นะคะ ให้ขีดเส้นเอาไว้ ก็วาง คือเวลาเราวางเส้นกลางให้เขาตรงตรงนี้ ตรงเส้นของเกณฑ์ผ้า ตรงดูดูดูว่าตรงที่เราแยกเดฟอ่ะเขาตกตรงเกณฑ์ผ้าเฉลียง สี่สิบห้า องศาไหมตรงจุดนี้ สี่สิบห้า องศาก็คือประมาณนี้ค่ะ จากมุมผ้าของเส้น เดี๋ยวก็จะกะให้ดูเลยนะ อ่า อันนี้คือมุม สี่สิบห้า องศา ของเกณฑ์ผ้าเฉลียงนะคะ ตรงที่เราแยกเดฟอ่ะให้เขาตกเกณฑ์ผ้าเฉลียง สี่สิบห้า องศา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราถึงจะได้กระโปรงจีบเดฟสวยนะคะ ให้วางอย่างนี้นะคะ อันนี้มองเห็นกันไหมอ่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือเส้นตรงตามยาว อ่า เห็นไหมคะ ตรงเกล็ดผ้าเฉลียง ตรงนี้เขาจะตกผ้าเฉลียงเกณฑ์ สี่สิบห้า องศาพอดี นะคะ พยายามวางให้ตรงที่เราแยกเดฟให้เขาตกตรงเกณฑ์ผ้าเฉลียงนะคะ เราจะได้กระโปรงเดฟสวยนะคะ อันนี้เพื่อนๆไม่งงนะ อันนี้แนะนำนะคะ ไม่ใช่ว่านึกอยากจะวางยังไงก็วางได้ วางไปไม่ได้นะคะ ตรงนี้มีผลนะคะ มีผลกับการวางผ้าด้วย เวลาวางให้พยายามวางอย่างนี้ ตรงด้านล่างให้เขาเน้นเป็นเส้นตาม เป็นผ้าตรงนะคะ เห็นไหมเส้นกลาง เห็นเส้นกลางตรงนี้ไหม ไม่ใช่เอาตรงนี้ไปเอียง แล้วตรงนี้เป็นเส้นไปอย่างนี้ไม่ได้นะคะ กระโปรงเราได้ไม่ได้ แต่ว่าเวลาเราใส่กระโปรงทำงานออกมาเสร็จ กระโปรงเราจะเดฟจะไม่สวย จะไม่สวยตรงนี้สำคัญนะคะ วิธีวางผ้าสำคัญมาก กระโปรงเดฟนะ อันนี้ไม่งงนะคะ เวลาเราวาง วางเสร็จจากริมผ้าเป็นเส้นตรง ถูกต้องไหม ตรงที่เราแยกเดฟหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก จีบเนี่ย ให้เขาตกตรงเกณฑ์เฉลียง ตรงเกณฑ์เฉลียงที่ค่อยขีดช็อคเอาไว้คือเกณฑ์เฉลียง สี่สิบห้า องศา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะได้กระโปรงจีบเดฟที่สวยนะคะ อันนี้ไม่งงนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนค่ะ ลองทำดูนะ หวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามด้วย จะได้ อ่าชมคลิปใหม่ๆเวลาก้อยลงนะ ก็จะพยายามลงคลิปให้เพื่อนๆดูทุกวันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ